พี่น้องจ้ามาถึงบ้านฝนตกฮับบาดนี่เอาตั้งคันยูท้ายรถบาดนี่ อ้าวหกก็หกว่าสิทำความสะอาดบ้านแล้วไม่ได้ทำเลยเนาะ ว่าสิตัดนงตัดหญ้าถอนยงถอนหญ้าเลยว่าได้เฮ็ดเลยพี่น้องจ้าฝนตกฮ่าฮ่าฮ่า พี่น้องเอ้ย ตกฮับทางบ้านก็หกอือคืออยู่บาดนี่ฮะ เอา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  มันตกหลายบางทีต้นมันหมากอันนี้เม็ดมันร่วงแล้วมัน มันขึ้นนะ ต้องสิได้ตัดออกบางที ซุ่มถอนหญ้าไว้ก็บ่ทันได้เก็บ เม็ดมันขึ้น นี่แหละต้นอันนี้แหละพี่น้องจ๋าเม็ดมันร่วงมันกินบ่ทัน มันกินบ่ทันมันดกลงลุ่มเต็มผืนอยู่มันกินบ่ทันก็เลยไม่อยากให้มันดกพี่น้องจ๋า ดกแล้วกินบ่ทันเนาะอันนี้ก็ดกอยู่เด้มันแนมบ่เห็นมันเขียวเนาะ มันเขียวเขียวเนาะ มันแนมบ่เห็น แต่หวานเด้หวานหวานบางเวลานั่น ก็เก็บไป ให้ให้ไอ้ให้หยังก็ ให้หมู่ที่ทำงานไปกินนำไปวันหนึ่งโต๊ะกินข้าวเนาะประมาณพักเที่ยงพักเที่ยงหรือก็ อาหารเช้าเก้าโมงเนาะกับพักเที่ยงเนี่ย ก็สิกินข้าว บ่แม่นพร้อมกันดอกเพราะว่าเขาต้องมีคนดูแลข้างในบ่อนทำงานพร้อมไง นี่แหละเก็บไปทุกปีเก็บไปให้พวกให้พี่ให้น้องเอ้ยบ่แม่นให้เพื่อนทำงานกินนำกันเนาะพี่น้องเนาะ แต่ปีนี้ก็ดีแน่มันบ่ค่อยดกปานใดมันดกหลายมันมัน มันลูกมันบ่เต็มที่นะปีกายนี่ดกโพดลูกมันบ่เต็มที่ งานหนึ่งก็หักกองลงเลย มันมันหนักหลายมันหักไง มันหนักลูกมัน ปีนี้ก็เลยตัดตัดตัดออกให้มันต้นหน่อยสูงๆพูดกับ เดี๋ยวพอหมากเบิดเดี๋ยวหมากเบิดนี่ก็สิตัดเด้อพี่น้องไม่ให้มันสูง ไม่ให้มันสูงไม่ให้มันต้นใหญ่ อืมพุ่นน่ะดกดกข้างบนน่ะ บ่ได้ซูมเนาะ มือข้าถือร่มอยู่พี่น้องจ๋า ฝนก็ตกลัดทางฝนตกมาฮอดบ้านก็ตกตกแต่มื้อคืนเด้อพี่น้องจ๋าว่าในเช้าอยู่ ฝนตกแต่มื้อคืนดอกกุหลาบก็แค่นี้ละจ้ะปลูกหลายบ่ได้เด็กมันเล่นฟุตบอล พาหมู่พาพวกมันเล่นฟุตบอลนำสนามนี่ ปลูกอีหยังก็บ่ได้ เพราะว่ามันเตะแล้วมันอันนั้นไงหกอือคืออยู่พี่น้องจ๋าเบิ่งนะต้นกระเทียม ต้นกระเทียมดอกย้ายหลายจังหน่อยนี่โลนขูเต็มพื้นละบัดนี้เบิ่งติละหญ้าผักเบิ่งไง หญ้าผักพี่น้องจ๋า พุ่นน่ะ นี่ต้นกระเทียม ต้นกระเทียมปลาได้เอายอดมันมาผัดบ่ต้องผัดดนเนาะพี่น้องกระเทียมแบบนี้ถ้าผัดดนมันมันเปื่อยถ้าผัดเอาลงปุ๊บแล้วก็นี่ขึ้นโลดนี่โอ้ยแซ่บกรอบดีเป็นหยังนี่ เสียงดังแน่เด้อ <laughs> เสียงฝนนะพี่น้องจ๋า โอ้ยหนาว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  โอ้ยว่าสิเก็บมากันนั่นไปกินมื้อนี้ ดกคักดกกองเนาะพี่น้องเนาะ ว่าสิไปพูนไปถ่ายข้างหลังพูนน่ะพี่น้องจ๋า ถ่ายข้างหลังพุ่นล่ะข้ามคลองไปนั่นน่ะหมากแอปเปิลหลายเนาะหมากหลายหมากไหม ก็เลยบ่ได้ไปเนาะพี่น้องเนาะเอาหมุนหน้าหมุนหลังหนาวเด้อพี่น้องหนาว อุ้ย ดอกกระเทียมไอ้ดอกผักบัวเนาะดอกผักบัวกับหญ้าปนกันเลยพี่น้องจ๋าอันนี้ผักบัวเนาะ ต้นหอมนั่นแหละต้นหอมสะระแหน่ก็บ่อึดกินดอกแต่ว่าหันบ่ได้ตัดมันถ้าตัดมันมันก็สิโป่งใหม่เรื่อยเนาะ บ่ได้ตัดมันก็บ่ค่อยโป่งปานใด แต่ต้นกระเทียมนี่ขอแนะนำเด้อแซ่บเด้อเอาเอาช่อดอกมันน่ะบ่ทันได้เฒ่าน่ะ เอาไปผัดโอ้โฮยำดังก๊อดๆเลย ผักแป้นก็ <laughs> มีแต่วิญญาณผักแป้น อืมผักชีกำลังขึ้นพี่น้องจ๋าผักชีเอามาหว่านเทื่อเดียวก็บ่ต้องหว่านอีกเลยเด้อพี่น้องมันขึ้นเอง ซุมนี้ก็ขึ้นเองเอามาปลูกเทื่อเดียวก็ขึ้นเองโดยอัตโนมัติจ้า พอมันเม็ดมันหล่นมันก็ขึ้นเม็ดมันหล่นมันก็ขึ้น มันเป็นต้นถึงมันเป็นต้นคันหน้าหนาวมาทับมันก็ขึ้นเอาแมวมาขี้ใส่นี่ว่าสิเฮ็ดรั้ว รั้วล้อมอยู่แมวบ้านอื่น มาขี้ใส่ยังว่าเป็นตาซังคักเหม็นก็เหม็นบัดนี้คันฝนตกเนาะ รกอึกคืออยู่พุ่นน่ะหญ้าแปลงผัก บ่ได้ มันขึ้นไวตัวหญ้านี่ขึ้นไวไวเลยนี่หญ้านี่ ขึ้นไวคือหยังนี่ เมื่อวานนี่ก็ถอนได้นิดเดียวนี่ มาฮอดก็ถอนถอนไปเก็บแอปเปิลมือเลยกินแอปเปิลเฉยเลยพี่น้องจ๋า เนี่ยเดี๋ยวนี้เม็ดมันหล่นนี่มันสิไปทั่วเลยเด้ ปลิวไปไสก็ขึ้นหันหล่นนี่ เม็ดมันหล่น โอ้ยเอ้ยฝนตกครับฝนตกครับหนาว ไปเมืองไทยเฮากะ อุ้ยม่วนคือกันเด้อพี่น้องเด้อม่วนได้เห็นพี่เห็นน้องเนาะเห็นลุงป้าน้าอาเนาะม่วนอยู่แต่ว่าฮ้อนฮ้อน ฝนตกฟ้าฮ้องก็ยังฮ้อนอยู่เด้อพี่น้องจ๋าฮ้องตุ้มๆมีเด็กน้อยมันก็บ่รู้จัก ก็มีแต่สิเล่นโทรศัพท์บอกว่าอย่าเล่นเด้อมันบ่คือบ้านเฮาเด้อซั่นดอก <laughs> บ่ให้มันเล่นไงย้าน <laughs> ฝนตกปังปังปังอยู่เนาะ เลยบ่อยากให้เพิ่นเล่นโทรศัพท์ปานใดอะพี่น้อง พาย่างเลาะแถวบ้านแล้วไปไกลบ่ได้มันฝนตกเนาะพี่น้องตกแรงเด้อนี่ตกแรงนี่หนาวพร้อมเด้นี่พี่น้องจ๋า อุ้ย สวนฟาร์มก็ ยังบ่ทันได้แก่ดีเนาะ ยังบ่ทันได้แก่ดีฟาร์มข้าวเพิ่นก็ได้แต่ว่าเม็ดเพิ่นใหญ่เม็ดเพิ่นตรงอะเนาะ พุ่นน่ะหญ้าเต็มหนึ่งพี่น้องจ๋า เอาเห็ดมาหว่านแถวนี้มันสิขึ้นบ่น้อเห็ดแชมปิญองน่ะที่เขาขายตามตามมัน ตามตลาดตามซูเปอร์มาร์เก็ตเนาะเอามาหว่านแถวนี้ล่ะเห็ด เห็ดแชมปิญอง แบบกินดิบน่ะพี่น้องจ๋า ดอกขาวๆนี่ก็กินดิบได้หอมมันหอมเด้ล่ะ ในในความรู้สึกของเจ้าของเนี่ยมันหอมคือหญ้าแฝกอะผู้ใดเคยกินหญ้าแฝกก็สิรู้เนาะ หอมคล้ายๆนั่นล่ะคล้ายๆกันเนาะ บากกันนี่ก็อุ้ยตัดทุกปี กระดกทุกปีคือกัน เพราะว่าบ่ให้มันลามไงมันลามไวนี่คันบ่ตัดนี่ลามไปเบิดน่ะ อืมต้องตัดเด้ต้องตัด ซื้อพันธุ์แบบบ่มีหนามไงซื้อพันธุ์มาเด้นี่พันธุ์มาปลูกเด้บ่แม่นว่าให้มันขึ้นเองเด้ไปซื้อพันธุ์มันมาปลูก แต่ว่าลูกแดงๆนี่เดี๋ยวสิไปซื้อพันธุ์ลูกสีดำมาปลูกอยู่ บ่ให้มันต้นใหญ่คือกันจ้ะ ต้นใหญ่บ่ได้จ้ะ ให้มันต้นน้อยๆ ต้นใหญ่หลายก็รกเนาะพี่น้องเนาะ ง่ามันตายก็บ่ทันได้ตัดออกเบิด มันกองมันดกหลายมันกองก็เลยเอาไม้ เสือกมัดกั้นไว้ อุ้ยหนาวเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยเย็นเย็นเว้าไปคางกะไตคางสั่นยิกๆไปเนาะพี่น้องจ๋า โอ้ย เว้าไปกะคางกะตันสิไปเนาะ เอาเอาคันสั่นแค่นี้แล้วเด้อพี่น้องหนาวแล้วพุ่นน่ะบ่แม่นธรรมดาเด้ฝน ตกแรงแต่ว่าฝนตกอยู่นี่มันก็ดีอย่างหนึ่งเนี่ยบ่คือบ้านเราเนาะ โดนๆจั่งเห็นฟ้าร้องทีหนึ่งเนาะฟ้าร้องเนาะ อยู่นี่ล่ะฝนตกอิหยังเงียบกริบเลยนี่ อืม โดนๆจั่งเห็นเทื่อหนึ่งฟ้าร้องฟ้าแลบแหมอยู่นี่แหม อยู่บ้านเราน่ะฟ้าแลบก็แลบอยู่หั้นแหละ แต่ว่าข้าวเขาก็งามเลยนะโอ้ยพาไปเบิ่งข้าวแป๊บหนึ่งเนาะ เฮ้ย หนาวพี่น้องจ๋า ลมอยู่ลมอยู่ลมอยู่แต่ว่าหั้น แต่ว่าหั้น แต่ว่าหั้นบ่แรงปานใดเนาะคันลมแรงก็บ่ได้เนาะ อากาศเปลี่ยนแปลงเด้อพี่น้องเอ้ยกลับมาฮอดแล้วปวดหัว <laughs> กลับมาฮอดแล้วปวดหัว <laughs> อากาศมันเปลี่ยน อยู่อั่นอิหยังก็ อยู่เมืองไทยอะร้อนออกออกออกจากห้องแอร์ปุ๊บร้อนเลยอยู่เมืองไทยเรานั่น เหงื่อแตกเหงื่อแตนอยู่ เสื้อนี่ว่ามันเวลาถอดน่ะยากคักว่านี้ <laughs> อยู่นี่ก็โอเคอยู่โอเคอยู่จ้า บ๊ายบายนะจ๊ะบ๊ายบาย